ดีครับพอกันนี้แล้วครับมื้อนี้ผมก็ได้ขึ้นมาให้ยางครับ ผมก็จะลองมาทดสอบ ถังหยอดปุ๋ยครับบ่เป็นเครื่องหยอดปุ๋ย จะเป็นถังหยอดปุ๋ยเนาะครับ ปกติแล้วผมใส่ปุ๋ยยางครับยางใหญ่5-6 ปีเนี่ยก็ใส่คุใส่คุแล้วก็ยางวานครับ วานให้10 ไร่นี่ผมก็ใส่เวลาประมาณ เกือบถึง2 ชั่วโมงครับก็ถือว่าเมื่อยเติบปวดแขนน้ำเมื่อยน้ำนะครับ ผมก็เลย คิดว่าเฮ็ดจังใด จังสิบ่ ยางหิวคู่ปุ๋ยปวดแขน ผมก็เลย ได้ออกถังตัวนี้ขึ้นมาครับถังสี่เหลี่ยมบ่แม่นเครื่องครับ มันเป็นถัง ตัวนี้บรรจุปุ๋ยได้ก็ประมาณเกือบสอบครับประมาณสอบครับ ตัวนี้บรรจุปุ๋ยได้ก็เกือบสอบหนึงวิธีการเปิดก็บ่มีหยังหลายครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นหมองปิดปุ๋ย ตัวนี้ซุกไว้สิคือปิดปุ๋ยไว้บ่ให้ปุ๋ยลงครับบ่ให้ปุ๋ยไหลลงดึงมาสิก็คือเปิดครับปุ๋ยจะไหลลง เดี๋ยวผมก็จะลองเอาปุ๋ยใส่ ผมจะลองแลนเบิงว่าครับ มันจะได้ผลส่ำใดครับเดี๋ยวผมก็จะลองเทปุ๋ยเลยครับ หลังจากนี้แล้วผมก็จะ ติดเครื่องรถแลนมั้งครับ ว่ามันจะซอย แห้งข้นได้หลายส่ำใดครับว่ามันจะไหลลง ดีบ่หน่อยหรือหลายเดี๋ยวผมก็จะลองมึงครับ ผมกับบ่ท่านเคย แลนมึงคือกันครับเดี๋ยวจะลองแลนรถดูครับจึงสิรู้ว่าไหลหน่อยหรือไหลหลายครับ เอาลืมปิดเครื่อง <laughs> ปิดเครื่องรถก่อน เป็นระบบสะเทือน แบบโดยอัตโนมัตินะครับ คือติดเครื่องขึ้นถังกระสั่นแล้วก็เวลาผมถอดลีนออกเดี๋ยวปุ๋ยก็จะไหลลงเบิ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็ลองทดสอบมาแล้วครับ ถือว่าลงได้แบบพอดีพอดีเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะพา ถ่ายเบิ่งปุ๋ยว่ามันลงส่ำใดครับ ผมเกิดว่าแบบส่ำพอดีแล้วครับ เพราะว่าผมใส่สองข้างครับ นี่ครับเม็ดปุ๋ยครับ เม็ดปุ๋ย ตอนนี้ผมเอาลองปุ๋ยยูเรียมาหว่านเอ้ยมาหยอดเบิ่งครับ เป็นถังหยอดปุ๋ยบ่แม่นเครื่องครับ มันเป็นถังครับ หยอดแทนแบบว่าเฮาบ่ต้องหิ้วคุนะครับ บ่ต้องหิ้วคุ ปวดแขนแล้วก็ย่างซ้ำสิแล้วไฮ่ 10 ไร่นี่ก็โอ้ยเมื่อยหย่อนอยู่เด้อครับ ผมลองใส่เกือบ 2 ชั่วโมงครับ ผมใส่ผู้เดียว นี่ ก็ถือว่า โอ้ยได้ผ่านอยู่ครับ ถือว่าใส่ได้เลยครับ ตัวนี้ใส่ได้จริงๆเลยครับนี่ ใส่ได้จริงๆเลยครับ นี่ปุ๋ยออก ถือว่าลงพอดีเลยครับ ลงพอดีเลย ผมก็ใส่สองข้างครับ ผมจะใส่สองข้าง คือข้องยางสิผมก็จะใส่ไปทางนี้ ไปขากลับผมก็ใส่มาทางพี้ครับ ผมจะโห้ยสองรอบนะครับ โห้ยสองรอบ ถือว่าใส่งานได้ดีดีครับ ตัวนี้ ซอยแฮงได้หลายครับ ถือว่าซอยแฮงได้หลายครับ สำหรับคนผู้เดียวเนาะครับ สำหรับคนหว่านปุ๋ยผู้เดียวครับ เห็นแม่น เอาคุย่างหว่านก็ทั้งปวดแขนทั้งเมื่อยแหละครับ ย่างลงไปลงมาซ้ำทีเดียว ไฮ่ 10 ไร่ก็ใช้เวลาเกือบ 2 ชั่วโมงครับ แต่ตัวนี้ผมว่าคันแม่นพูดถึงไฮ่ 10 ไร่นี่ หยอดจังซี่ ผมคิดว่าบ่ถึงชั่วโมงครับ ก็แล้ว ก็ถือว่าทุ่นแรงไปหลายครับ คันมีจังใดสิ่งใดที่ดีๆขึ้นมา ผมก็จะถ่ายคลิปมาให้หมู่เบิ่งครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ